ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาครั้งที่สองของดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอาจารย์เนี่ยยังยืนพื้นสามเจ็ดอยู่นะก็ระวังสามเจ็ดสองเจ็ดเอาไว้แล้วกันนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะก็ดูในแต่ราศีว่ามีดาวอะไรโดดเด่นนะคะมาเริ่มกันที่ราศีเมษเลยนะคะราศีเมษเนี่ยเห็นชัดๆเลยสอง สามนะคะสอง สาม สี่ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หรือสอง สี่ก็ได้นะคะสาม แปดนี่ก็โดดเด่นมากของราศีเมษนะเพราะฉะนั้นราศีเมษนะสอง สาม แปด สามนะคะหรืออาจจะสอง แปดก็ได้นะคะแล้วก็ในกลุ่มของเขาก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปดนะคะต่อไปราศีพฤษภนะคะสอง สาม สอง เจ็ด ห้า หก ห้า เก้านะคะต่อไปราศีมิถุนนะคะ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สองนะคะต่อไปราศีกรกฎนะคะ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักนี่เลยดวงปทุมเกณฑ์นะดาวพระจันทร์นะไปสถิตตำแหน่งราพะในเรือนของดาวพระศุกร์ระวังสอง หก สอง สาม สอง เจ็ดนะคะ ต่อไปราศีสิงห์นะคะ ดาวพระจันทร์อยู่ในจุดจอมฟ้าเลยนะสอง หนึ่ง ดาวการเงินคือดาวพระพุธนะคะหนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ แปดนะคะต่อไปราศีกันนะคะสี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ สองเลยนะคะ แล้วเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเกตุนะห้า หก ห้า เก้า หก เก้านะคะเพราะว่าพฤหัสบดีและดาวพระศุกร์ห้า หกเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะต่อไปราศีตุลนะคะเอามุมไปหอกเลยสอง หก สอง ห้า สอง เก้านะคะต่อไปราศีพิจิกนะคะสอง สาม สาม ห้า สอง ห้า ห้า เจ็ดนะคะต่อไปราศีธนูนะคะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยห้ามาแน่นอนเลยราศีธนูเนี่ยห้า หก ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ดเลยนะคะต่อไปราศีมังกรสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแท้นะคะหก เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง สามนะคะต่อไปราศีกุมสาม แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด สามหก นะคะ ต่อไปราศีมีน ห้าหก ห้าเก้า สองเจ็ด สองเก้า สองหก สองห้า ยังได้เลยนะคะ ค่ะครบแล้ว สิบสอง ราศีนะคะ ก็ระวังองค์เดี่ยวๆสักหน่อยหนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยโอกาสการวิ่งมาก็ค่อนข้างจะง่ายกว่าดาวดวงที่อยู่กันเยอะๆเนี่ยต้องแย่งกันมานะคะ สอง สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ หรือ แปด เจ็ด ที่เรารอ เพราะว่าดาวชุดตรีเทพยังมาไม่หมด ห้า เจ็ด แปด นะคะ ห้า แปด เขาเด่นอยู่แล้วนะคะ น้องมิลลิมานี่แสดงถึงความสดใสของ ห้า แปด มาเลยนะคะ พฤหัสไสปัจจิม เกิดสวัสดิ์อิ่มลาภะ จากชนะศัตรูทรัพย์อขูจะได้ แต่ผู้ใหญ่บัณฑิตอีกบพิตรเจ้านักขราทั้งพามนาและบรรพชิตนะคะ พระราหูมาก็ธุรกิจงานเงาการต่างประเทศแดนไกลนะนักร้องนักแสดงเนี่ยนะฉายแสงมาเลยนะคะ แต่จะโดดเด่นได้เนี่ย ต้องมีดาวพระพฤหัสบดีที่ยกย้ายมาในวันที่แปดนี่แหละ ห้าแปด ยกย้ายมาในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะนั้น ห้าแปด แสดงฤทธิ์แล้วนะคะ เรียกว่าในความทุกข์ที่ผ่านมาอยู่กับปัญหาและความเศร้าเนี่ยของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยนะคะ ที่อายุ สองร้อยสี่สิบ ปี ภูมิทักษาตกพระเสาร์น่าจะตกปัญหาเยอะแยะเลยนะคะ ตกหรดีโสราเก้งพยาหลากหลากประหยัดปากจงหนักเสียของรักใหญ่ยุ่ง เพราะเพื่อนฝูงมูลนายทรัพย์เสียหายหลายด้าน อย่าเข้าบ้านผิดเวลาหินลาภาจักได้นะคะ เวลาควรอยู่บ้านไม่อยู่บ้านเนี่ยเข้าบ้านผิดเวลา ก็จะได้สิ่งอันไม่พึงปรารถนาเช่นบาดแผลนะ แต่ถึงอย่างไรก็ดีเนี่ย ในความทุกข์ยากและความยุ่งยากเนี่ยมันจะมีข่าวดีมาแทรกเป็นระยะระยะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกลับบ้านเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย ปีนี้อายุของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็ย่าง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีตกภูมิทักษาเนี่ยพระพฤหัสบดีนะ ก็จะเกิดสิ่งดีๆอันเป็นที่น่ายินดีนะ ความน่ายินดีอย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะ อย่างเช่นเกิดน้องมิลลิเนี่ยนะสาวน้อยมหัศจรรย์โอ้โหไปเต้นเนี่ยสวยงามมากนะคะ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเพียงอายุ สิบเก้า ปีเองอย่างนี้เลย หนึ่งเก้า ก็ออกแล้วอีกนะคะ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยดูดีๆออกน้องมิลลิหมดเลยนะ มิลลิก็คือ ห้าแปด นะ หนึ่งเก้า เองนะคะ อายุ สิบเก้า ปี แต่ก็ออกไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ความโดดเด่นก็ดาวพระพฤหัสบดีจริงๆแล้วยังโดดเด่นอยู่นะคะ ดาวพระจันทร์ก็โดดเด่นแล้วก็ดาวสามเจ็ดก็โดดเด่นนะ ก็ระวังดาวชุดตรีเทพห้าเจ็ดแปดนะคะ อาจารย์ก็สรุปให้ตรงนี้แหละนะคะ ค่อยๆจับเอานะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกัน ถูกรางวัลกัน มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ